โอ้บ่อน้ำร้อนที่ไหนน่าลงแช่ขนาด <laughs> ไม่ใช่บ่อน้ำร้อนหรอกค่ะ แต่ที่เห็นไอกรุ่นๆอยู่นั่นนะคะ ก็คือชาร้อนของหมู่บ้านนอแลแห่งอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บ้านนอแลเป็นหมู่บ้านที่มีสีสันวัฒนธรรมของชนเผ่าปันหล่อง โดยเฉพาะวัฒนธรรมการดื่มชาที่ยังคงสืบสานกระบวนการชงและทำชาแบบโบราณ ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาและลองลิ้มชิมรสด้วยนะคะ ได้จิบชาร้อนๆเรียกกำลังกันแล้ว ก็ลองมาสัมผัสอารมณ์แปลกใหม่ ด้วยการขี่ม้าชมธรรมชาติยามเย็นกันตัวเนอะรับรองว่าได้มุมมองใหม่ๆแน่เจ้า <laughs> อุ้ยนั่นก็เป็นหน้าที่ม้าสิ